จุดประสงค์ของฉันที่ฉันสร้างแกขึ้นมาเพื่อมันทำลายล้างโลกไปทำหน้าที่แกซะ ไอ้มนุษย์ยักษ์ได้เลยครับท่าน
ปิ๊บปั๊บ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  อะไรมาปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บ
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเลยเฮสเซีย เฮสเซีย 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 ข้าเกิดมาเพื่อทำลายล้าง
เฮ้ยหยุดนะเราเห็นว่าแกทำอะไร
โอ้ผมเหรอครับลูกพี่
เฮ้ยจะใช้ได้ไงล่ะมึงก็มากับโกเดี๋ยวกูหมายถึงมันไอ้หมอนั่นน่ะเฮ้ยพวกเราคือตำรวจหยุดระมอบตัวเดี๋ยวนี้โทษฐานที่แกฆ่า boyfriend
ข้าจะไม่หยุดอะไรทั้งสิ้นจนกว่าโลกนี้จะแตก
โอเคงั้นถือว่าแกขัดขืนเราจะเข้าไปจับแกไปจับมัน
ผมใช่ไหมครับหัวหน้า
เออข่าวนี้มึงเลยตามมึงแล้ว
โอ้ได้เลยครับหัวหน้าโอ้แกเตรียมตัวตายได้เลยฉันจะเอากระบองฟาดแก โอ้ทำไมมันเดินยากจังเลยวะโอ้กูไปฝึกท่าเดินมาจากไหนวะเนี่ย
ให้เพื่อนมึงดูมันดิมันจะรอดมาแล้วนะ
โอ้แกโดนฟาดฉันแน่แต่ก่อนที่ฉันจะเดินถึงแกแต่แกรอก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง แกทำอะไรเอ้ยเนี่ย
ดูแม่งลูกน้องกูไปไม่เป็นท่าดูดีเดี๋ยวขาชี้ฟ้าเดี๋ยวปะโถเอ้ยไปมือขวาฉัน
ได้เลยครับเจอผมมาแล้วว้าว
ไปไหนของมันวะน่ะ โอ้โหดูมือขวากูปะโถเอ้ยใช้ใครก็ไม่ได้เรื่องเอาละถึงมือฉันแล้วเอาไปกินซะลูกตะกัวนี่แน่เป็นไงล่ะอ้าวกูยิงลูกน้องตัวเองอีกโดนมันไหมน่ะเอ้าโดนมันไว้เฮ้ยเป็นไงล่ะเจอลูกซองผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โห ข้าคือโอ้โหชะตาที่ไม่อาจเรียกแต่กูตายแล้ว
แฮ่เป็นไงล่ะถือว่าแกฝ่าฝืนคำสั่งเองนะเราถึงมีโทษที่จะต้องประหารแกโอเคไหมเฮ้ยตอบดิ ตอบ
โอ้ตอบได้ไงล่ะกูตายแล้ว
เอาละจุดปืนขึ้นฟ้าเพื่อเฉลิมฉลองนี่เฉลิมฉลองเพื่อนตายด้วยอ้าวแหว่งเล่นโคตรมั่วเลย
โอ้น้องครับช่วยผมด้วยผมโดนยิงมามันเข้าหลายนัดมากเลย เฮ้ยแกเนี่ยมันโง่จริงๆเลยฉันให้แกไปทำลายล้างโลกกลับไปแค่ตำรวจ 2-3 นายก็เอาไปอยู่เฮ้ยโอ้หัวหน้าครับเลือดผมหมดตัวแล้วนะครับโอ้โหทำไมผมยังพูดได้วะเนี่ยโอ้ก็มาเป็นเกมตอนนี้แกอยู่ในโลกพระเจ้าข่อยทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดละเอาละฉันจะช่วยแกแล้วโอมเพียง เป็นไงโอ้โหผมตื่นแล้วก็พ้นโอ้โหยาของท่านนี่ดีจริงๆเลยเอาละดีมากแต่ฉันจะให้แกไปโดยที่กลับไปโดนยิงอีกไม่ได้เพราะฉะนั้นฉันก็ได้เอาเซรั่มที่ฉันประดิษฐ์มามันจะทำให้ตัวแกนั้นเป็นแอนดรอยและจะทำให้ตัวแกแข็งยิ่งกว่าเลยดีซะอีกเพราะว่าตัวแกจะกลายเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กยังไงล่ะและตัวแกจะแข็งมากๆและมันจะยิงแกไม่เข้าสักเม็ดเลย ฮะได้เลยครับท่านฉีดผมเลยโอเคฉันฉีดแกแล้วนะนี่เป็นไง โอ้ท่านผมรู้สึกว่าตัวผมเป็นไซบอร์กผมไม่หิวผมอึดมากเอาล่ะท่านผมต้องไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันมีอาวุธให้แกไปทำลายล้างโลกเพิ่มอีกให้แกเลือกระหว่างสองอย่างแต่แกเลือกได้แค่อย่างเดียวนะระหว่างปืนที่เอาไว้ทำลายล้างโลกกับน้องเป็ดสุดน่ารัก เป็นไงล่ะน้องเป็ดฟองน้ำที่เอาไว้อาบน้ำน่ะ สุดติ่งเลยถ้าเป็นฉันนะฉันจะเลือกน้องเป็ด ได้เลยครับท่านผมจะเลือกน้องเป็ดใส่ที่หัวไว้เลยเพราะว่าน้องเป็ดเอาไว้ให้ผมอาบน้ำได้ส่วนปืนทำลายล้างมันก็แค่เอาไว้ฆ่าเท่านั้นแหละอุ๊ยเอาละท่านผมจะเอาติดไว้ใส่หัวเลยนี่ผมจะเอาเหล็กเชื่อมไว้บนหัวเลยดีน้องเป็ดจะอยู่กับผมตลอดไป ดีมากฉลาดเลือกนี่หรือว่าแม่งโง่ก็ไม่รู้
เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยฉันจะแก้ต่างยังไงให้กับตัวฉันเองวันนี้ที่ฉันยิงลูกน้องตะกี้ตัวเองไส้ขาดเลยแฮ่ฉันคิดออกแล้วอ๋ออะไรวะ ไม่ มันคืออะไรกูขอดูก่อนได้ไหมมันคืออะไรอ๋อ มันคืออะไรวะอ๋อยน้องเป็ดเหรอ ออกจาก มันคือ กูขอดูชัดๆดิกูขอดูชัดๆมันคือน้องเป็ดอะไรวะใครโยนมาวะ ใครโยนขอดูเหนือหน้าด้วย มันคืออ๋อ
จำฉันได้หรือเปล่า
ฮะจะไม่ฉันจะจำแกไม่ได้ล่ะ แป๊บนึงกูขอฮิวตัวเองแป๊บ เอาละไม่ปักกูฟื้นแล้วฮ่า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 บังอาจโยนน้องเป็ดเหรอนี่กูยิงทิ้งเลยนี่น้องเป็ดน้องเป็ดกูยิงทิ้งกูยิงน้องเป็ดทิ้ง
โอ้น้องเป็ดฉันแกตายฮู้ฮู้ฮู้โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่เป็นไงโอ้ สงสัยประดิษฐ์เครื่องออกมาไม่ดี
แฮ่ฉันจะให้โอกาสแกเกิดใหม่อีกทีนึงนะคราวที่แล้วโดนลูกซองไปไม่เข็ดหรือไงคราวนี้แกโดนเต็มๆแน่เข้าหัวบอกเลยป้อง น่าจะตายแล้วเฮ้ย ตะกี้กูดูผิดตัวปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่น่าจะเข้าแล้วนะเฮ้ยอะไรกันวะ
แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วอาวุธแกมันซื่อบื้อไปแล้วล้าหลังด้วย
จิบหายน่าใจเย็นนะพี่นะ
ฉันไม่ใจเย็นอะไรทั้งนั้นแล้วแก นี่แหละ
แม่ง ช่วยด้วยไซตา
ในที่สุดแกก็ตายสักทีตำรวจบนโลกก็ไม่มีแล้ว ฮ่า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 
โอ้โอ้ตลกไม่ได้
ฮ่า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  ฮ่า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  อะไรกันวะ ตัวด้านหน้ามันคืออะไรกัน
เอาล่ะฉันขอแนะนำให้แกฟังก่อนนะว่าฉันคือใครฉันก็คือไซตามะ คนที่เก่งที่สุดในโลก และแก จะอะไรนะ
ฉันจะทำลายล้างโลกใบนี้ให้สิ้นซาก
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละฉันได้ยินอย่างนี้มาเยอะแล้วโอเคเอาล่ะเรามาเริ่มสู้กันเลยดีกว่า
ใช่เรามาเริ่มสู้กันเลยดีกว่าเอาละฉันจะหมุนท่าควงสวิงย่านี่แหละ เป็นไงล่ะ อะไรกันวะเฮ้ยมันไม่ได้เป็นไรเลยนี่หว่า
โอ้ยเอาล่ะนะฉันจะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ฉันสั่งป้าไว้นะเดี๋ยว ฉันต้องรีบเก็บจ็อบนี้แล้วแหละเสียใจด้วยนะว่าแกมีพลังแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ยบังอาจ
เฮ้ยเอาล่ะนะฉันจะเข้าไปต่อยกันแล้วนะนิ่งๆนะพวกเดี๋ยวฉันจะใช้หมัดเทวดาของฉันอัดหน้าแกเอาละ 3 2 1 <laughs> เป็นไงล่ะไอ้เบือก
อะไรนะโอ้ไม่ไม่ ช่วยด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นตะกี้โอ้โหตะกี้มันแลบวิจัยของฉันนี่หว่าไอ้ไซตามะมันพังหมดเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหไม่นะโอ้โหน้องเป็ดน้องเป็ดจะทำร้ายพี่โอ้โหไม่ไม่
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่สั่งเอาไว้ได้แล้วแหละโอเค วันนี้ครับในช่วงนี้เดี๋ยวเรากับเกม People
Playground กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นี่ผมจะมาทำการเล่นตัวละคร
ไซตามะ หรือว่าหมัดเทวดาของพี่เขานะครับซึ่งพี่เขาสามารถต่อยครั้งเดียวปลิวได้นะครับนะ
ซึ่งโคตรเจ๋งเลยนะครับนะไอ้หมอดตัวนี้นะครับโคตรเฟี้ยวนะครับนะซึ่งเดี๋ยวนี้เราไปเล่นดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ
ท่านอาจารย์ครับช่วยสอนวิชาหมัดหยงชุนให้ผมหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยฉันก็ไม่อยากจะสอนแกหรอกนะฉันบอกแล้วว่าฉันไม่มีอะไรให้แกหรอก ที่อาจารย์พูดอย่างนี้ฉันว่าอาจารย์ต้องทดสอบเราแน่ๆเลย ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่สอนผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะติดตามอาจารย์ต่อไปทุกที่เลยเฮ้ยฉันบอกแล้วนะว่าฉันไม่ได้มีวิชาอะไรจะสอนแกโอเคจะตามก็เรื่องของแกแล้วกันได้เลยครับอาจารย์ไซตามะ เฮ้ยอาจารย์ครับผมได้ยินเสียงการฆาตกรรมเกิดขึ้นเฮ้ยมันคืออะไร เฮ้ยมันคือไซบอร์นี่นะอาจารย์ครับงานนี้อาจารย์ไม่ต้องทำนะครับเดี๋ยวผมทำเอง โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมไปแล้วอุ๊บ เฮ้ยเอาละยิงกูเละเลย
กูตาย ฉันบอกแกแล้วนะว่าจะเข้าไปอย่างนั้นไอ้จีนอนเอ้ย
นี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูมันต้องมาอย่างนี้นี่ตลบหลังมันเลยเพราะว่ามันเป็นเลเซอร์ใช่ไหมล่ะเฮ้ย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 อันนี้ไปไกลเกินแล้ว โอ้
แฮ่แกเสร็จฉันไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่นี่เป็นไงเราวิ่งเข้ามาก็เข้ามาตาย อาวุธฉันเนี่ยประดิษฐ์แล้วเจ๋งจริงๆเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ตัวอะไรวะน่ะ
ขอโทษนะครับคุณลืมของ
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมหมัดฉันยังไงล่ะเจ้าซื่อบื้อนี่แน่
โอ้โห แม่งหลอกกู จะทำอะไรฉันเลยนะไอ้หนุ่มแกชื่ออะไรอ่ะ
ผมน่ะเหรอลุงผมชื่อไซตาข่อย
ไซตาข่อยเขามีแต่ไซตามะมึงเรียกตัวเองว่าไซตาข่อยอย่างนี้นะไอ้เสื้อ คือท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับพี่ไอ้หมัดที่มันถือเนี่ยมันคืออะไรนะครับนะที่มันต่อยครั้งเดียวแล้วปลิวเลยที่จริงเนี่ยมันอาจจะทำมาจากอันนี้นะครับจากการคาดเดาของผมนะมันน่าจะทำมาจากอาวุธที่มันยิงเป็นเครื่องเสียงนะอันนี้แบตเตอรี่นะครับนะไหนลองวิจัยออกมาดูดินะครับนี่มันคืออาวุธ ปืนลมนะครับปืนลมตัวนี้ นี่ มันคือตัวนี้นะครับนะของไซตามะที่จะสามารถยิงแล้วอีกฝ่ายหนึ่งปิวได้นะครับนะก็คือถ้าสมมติกดไปปุ๊บตูมมันจะอีกฝ่ายหนึ่งจะปิวนะครับนะเหมือนอันนี้ดูดิตามเห็นไหมดูดิเหมือนกันนะครับกับไซตามะก็เหมือนกันนี่นะครับนะแต่คนทำนะเขาอยากให้เรามโนไปนะครับว่าแบบไซตามะมันต่อยครั้งเดียวปิวแบบตุ้มนะครับนะให้มันเหมือนในอนิเมะนะครับนะ เอาละต่อมาเจอกับตันอเมริกานะครับนะซึ่งไซตามะบอก
เฮ้อฉันจะต่อยแกให้โล่ทะลุไปเลยนี่เนี่ยโอ้โล่ฉันไม่ทะลุหรอกเฮ้อตัวฉันเกาะแน่น
เกาะแน่นอย่างนั้นเหรอได้งั้นแกเจออึ๊บยังไงวะถ้ากดโดนนะเรียบร้อยหมัดสายฟ้าโดนแน่จอนขยอนนอนตอนนะครับนะตบหน้าตบหน้าตบหน้า กัปตันอเมริกาบอก
โอ้โหแม่งโอ้ยตบกูจนสลบโอ้โหนี่กัปตันก็บอกว่ากูก็หัวโมงกลับนี่แน่หัวโมงกลับ
ไซตามะบอกมึงเล่นกับกูเหรอได้มาต่อยเนี่ยใต้เข็มขัดดีกว่ามาต่อยใต้เข็มขัดดีกว่ามากูมุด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 มาสู้กันดีกว่าไอ้นี่บอก
ได้เลยมุมมามุดสู้กันเลยมานี่กูเอาคอออกมาแล้วโอ้โหคอมาจาก
คอมาจากโลนะครับนะไซตามะก็บอกมาดิยังไงก็ได้จะหมัดจะมวยอะไรก็ได้นี่ต่อยท้องไปดิเสยท้องไปดิ
ไอ้นี่โอ้โหนะครับจนหัวพลิกโลนี่จะเจอเหม่งรู้จักเหม่งพิฆาตไหมไม่รู้จอกก็นี่เนี่ยเหม่งพิฆาต
เป็นอย่างนี้ไงเล่านี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะไซตามะกูตายนะครับนะบ้าบอจริง เอาล่ะต่อมาต้องมาเจอกับคุณลุงซิลเวอร์แฟงนะครับนะผมไม่รู้ผมอ่านชื่อลุงถูกหรือเปล่า ฉันเป็นหมัดมวยยงชุนนี่แน่ต่อยหำแม่งเลย
โอ้โหเดี๋ยวบอกอู้ต่อยหำฉันเหรอหำฉันเป็นเหล็ก
คุณลุงบอกแอะก็ได้ไม่เป็นไร
คุณลุงบอกฮู้ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเอาปืนมายิงแม่งนี่ปืนที่ฉันประดิษฐ์มาแกเต็มตัวตายได้เลยไอ้บวก นี่ยิงเข้าไป
ทิ่มตัวเองตาย
โอ้คุณลุงโง่จริงๆเลยนะครับ
เอาละงั้นไม่เป็นไรจีนอสมาแก้แค้นให้นะครับคุณลุงนี่เนี่ยเป็นไงโดนสายฟ้าช็อตไปดินะครับนะ เงือบแตกนะครับมาตอนนี้นะครับไอ้นี่
โอ้ฉันเคลื่อนที่ไม่ได้มันรู้สึกพิการครึ่งส่วนนะครับนะโอ้ฉันจะแก้แค้นให้คุณลุงคุณลุงอยู่ถึงกระทั่งแรงสามเลยนะเฟ้ยเอาละมาแกเต็มตัวโดนยิงได้เลยเอาละเล็งที่หัวยิง
บ้างคืออะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไร คืออะไรจิ้มกูอีกแล้วโอ้
กูตายเหมือนคุณลุงเลยปะโถ เอาละครับต่อมาไอ้นี่นะครับที่แพ้ไซตามะไปนะครับก็มาติดตามไซตามะแทนแล้วก็เจอกับกองทัพทหาร
ซึ่งกองทัพทหารนะครับพวกเราแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีตังค์แล้วนะครับได้จะซื้อปืนนะครับในพวกบาร์นี่
ซึ่งไซตามะก็บอกแกเตรียมตัวตายได้เลยเพราะฉันมีพลังเลเซอร์มหาปลัยสุดโห
ดอ้าวไม่ออกล่ะอ้าวคืออะไรปล่อยเนี่ย
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วยพวกเราจัดการมันเลยลุย
โอ้มันเดินมาแล้วจัดการมันบริการฉันได้เลยครับท่านโอ้โหนะครับนะ
อ้าวยังไงเลยครับตอนนี้บริการกูตายนะครับนะพุ่งอย่างนั้นแม่งพาตายหมดแหละ
ไซตามะนะครับโอ้โหได้เรียกมือขวาของเขานะครับนะอาจารย์มีอะไรผมช่วยไหมโอ้แกดูตรงนั้นสิจัดการมันซะ ได้เลยครับอาจารย์อาจารย์จะสอนวิชาให้ผมใช่ไหมโอ้กูก็บอกว่ากูไม่มีวิชาบ้านี่ครับท่านผมรู้ว่ามันเป็นการทดสอบเอาละแกตายนี่เนี่ย
แขนหลุดนะครับเจนอสกู แต่ไม่เป็นไรนะครับเจนอสครับมันเป็นไซบอร์กนะครับนะเดี๋ยวค่อยไปประดิษฐ์อาวุธใหม่แล้วกันประดิษฐ์มือใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ไซตามะโกรธแล้วนะครับโอ้ข้าจะฆ่าเจ้าฮึบปิ้วโอ้โหเบี้ยงมีเลเซอร์ด้วยครับไซตามะกูนี่เนี่ยเป็นไงล่ะจิ้วจิ้วจิ้วกลายเป็นซูเปอร์แมนไปแล้วนะครับนะจิ้ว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  แม่งเลยโคตรมั่วจิ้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 ว
เป็นไงล่ะฮ่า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 พวกเราโดนเผาแล้วไซตามะมันเป็นคนชั่วได้ไงวะเนี่ย ไซตามะบอกโอ้ฉันนี่ภูมิใจจริงๆเลยที่ได้ฆ่าทหารคนดี
อ้าวตอนนี้ยังไงนะครับกัปตันอเมริกากูนะครับได้แต่ยืนมองนะครับนะทำอะไรไม่ได้นะครับมึงเป็นคนดีไม่ใช่เหรอกัปตันอเมริกาเฮ้ย
กัปตันอเมริกาบอกโอ้ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องบรรดุงอันดุงความ
ยุติธรรมพูดยังไงวะลืมแล้วนะครับนะ
ฮึบ นี่เนี่ยโอ้โห
เอาโรฟาดไม่กัปตันพลาดแล้ว
อ๋อกัปตันบอกโอ้โหโดนเผาโดนเผาโดนเผา
โอ้งั้นแกก็ตายไปกับมอนซอไซตามะบอก
นี่ฉันเผาแกนี่เผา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 ไซตามะ
เผากัปตันอเมริกาทั้งเป็นนะครับ แก่นกัปตันอเมริกาตายทั้งโล่เลยนะครับนะแล้วตัวไซตามะก็โดนเผาเหมือนกันแต่ตามความจริงไซตามะไม่มีทางตายนะครับนะโอ้โหโล่หลุดเลยนะครับนะดูดินะครับโล่โดนเผาไปด้วยนะครับนะ
เอาละด่านต่อมานะครับนี่คือลาวาใน map ใหม่นะครับที่โดนอัปเกรดในเกมนี้นะครับนะซึ่งก็ไซตามะก็บอกว่านี่แหละเป็นสถานที่ที่ฉันจะฝึกเจ้าเจ้าอยากได้ใช่ไหมพลังของข้านะ
โอ้ยอยากได้มากเลยครับอาจารย์ในที่สุดอาจารย์ก็จะสอนผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฉันมีเดี๋ยวฉันเอาให้นะโอเคนายอยู่นิ่งๆเดี๋ยวฉันจะ ลองต่อยแกดูนะทีหนึ่งโอ้เดี๋ยวก่อนนะครับอาจารย์ถ้าผมตกไปผมตายแน่ลาวานี้มันอัปเกรดมาอย่างดีมันเผาผมตายแน่นอนเลยไม่เป็นไรเชื่อใจฉันฉันไว้ใจแกแกไว้ใจฉันใช่ไหมเอาละ1 2หมัดวัน
พันแมน
หมัดนี้หมัดทะลวงซ้ายทะลวงเข็มทะลวงทะลวงทะลวง
ไอ้ต่อยไม่ได้สักทีว่ะปัจักปักไม่อยากให้มันตกเองอ่ะมันไม่เท่นะครับนะฮึบย่าต่อยต่อยสิไซตามะมึงต่อยมาสิปัจักนี่ไงต่อยง่ายสุดนะครับ
โอ้โดนเผาว้าวโอ้โหดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้โห
นะครับลาวาแม่งอันตรายว่ะไหนลองเสกจีนอสลงไปดิ
โดนเผาช่วยด้วยครับแม่โอ้โห
หลอมละลายทุกอย่างว่ะ ลาวาตัวนี้แม่งเจ๋งว่ะไหนลองเป็นไซบอดูดิฮะไซบอเป็นไงฟุบไซบอไม่ร้องเลยนะครับนะไม่ร้องอดโอยนะครับว่าตัวเองเจ็บนะครับนะโดนเผาดูดิ นะครับอยู่ในลาวาตัวแดงเลยนะครับดูดิดูดิตัวโดนหลอมละลายเลยนะครับดูดิดูดิโอ้ยแต่มันไม่ร้องนะมันไม่ร้องทุกข์นะครับแต่ถ้าสมมติเป็นมนุษย์นี่ร้องทุกข์ อ่ะลองบอยเฟนดูนะครับนะปั๊บโอ้ยบอยเฟนบอกช่วยด้วยพี่ปอบพี่ปอบพี่ปอบตายนะครับนะ อ่ะต่อมาลองซูเปอร์แมนดูนะครับซูเปอร์แมนนี่มันสามารถรีเลือดได้นะครับไม่ว่าจะยังไงนะครับนะดูซิว่ามันโดนลาวาไปนะครับมันจะรีเลือดได้หรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้โหลาวาไม่สามารถทำอะไรฉันได้ดูดิดูดิ
เลือดรีเลยนะครับนะไม่ตายตกไปนะครับนะผมจะเอากดมันให้จมไปข้างในเร็วเลยดิดูดิเป็นไงนะครับนะโอ้โหไม่มีเสียงด้วยเข้าไปข้างในไม่มีเสียงนะครับนะ
โอ้
ร้องอยู่ข้างในนะครับนะเหมือนโดนจับเข้าไปขังในนรกนะครับนะส่วนไอ้ robot นี่เป็นไรไหมไม่เป็นไรว่ะ robot โดนเผาไม่เป็นไรนะครับนะวงจรไม่ช็อตหรือไงวะแบบมันหลอมละลายนะจับมันลากไปนะครับนะจับมันลากไปนะครับนะหลายคนก็อาจจะงงนะพี่มึงมาเล่นไซตามะจริงไหมเนี่ยนะครับนะพี่ก็มาเล่นไซตามะจริงแหละแต่ประเด็นก็คือไซตามะที่พี่โหลดมามันค่อนข้างที่จะกากดูดิโอ้มันไม่อมตะไงดูดิโอ้โดนโอ้โหไซตามะแม่งยังโดนเผาเลยนะครับท่านผู้ชมลองรถดูนะครับนะลองรถดูลองรถเอารถถังปั๊บรถถังเป็นไงนะครับนะ รถถังเป็นไง ไม่เป็นไรเหรอนะครับรถถังไม่เป็นไร ลองจักรยานดูเบิ้งปั๊บจักรยานนะครับโดนหลอมดูดิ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 นะครับร้อนเลย อุ้ยระเบิดตะกี้คุณเห็นไหมระเบิดเลย ลองรถปั๊บรถนะครับโดนเผาตูมระเบิดนะครับนะเริ่มระเบิดทีละส่วนแล้วนะครับนะโอ้ยนี่บอกไอ้ร้อนร้อน มึงให้กูมาอยู่ทำไมเนี่ยไอ้ข่อยเทพเจ้าข่อยช่วยผมด้วยครับ โดนเผานะครับโดนย่างเป็นบาร์บีคิวเลยเอาย่างเข้าไปโดนย่างนะครับขี่คอกันโดนย่างนะครับ พวกเราโดนย่างทั้งเป็นช่วยด้วย เอาละครับต่อมาลองไททันดูนะครับไอ้ไททันเนี่ยโอ้โหโดนไททันหญิงนะครับนะโอ้โหโดนเลยไททันหญิงโอ้ร้อนร้อนไททันหญิงร้อนว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะไททันหญิงเอ้าแต่ตายว่ะแต่ยังไงตายไปเนี่ยคือเลือดไม่ลดนะครับนะลดอยู่แต่ลดช้ามากนะครับนะสำหรับพวกไททันแล้วคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าไททันอามินอะไรเนี่ยนะครับที่จริงมันไม่ใช่ไททันอามินนะครับเห็นน้องๆบอกกันอยู่นะครับพี่บอกแล้วพี่มั่วนะครับนะมันเป็นไททันที่จริงไททันอามินเป็นไททัน60 เมตรเหรอหรือยังไงอะไรนะไม่รู้แล้วนะครับลืมแล้วนะครับที่น้องๆบอกในคอมเมนต์นะครับนะนี่ไททันนี่โดนไปดิโดนไปดินะครับนะ อันนี้ไททันเอเลนในซีซั่น4นะครับนะโอ้โหโดนเผาไปดิและนี่เหรอนี่น่าจะเป็นไททันอามินนะครับนะร่างโอ้ไททันอารินคือไททัน60 เมตรยังไงที่น้องๆบอกพี่กันมานะครับใช่ไหมใช่ไหมจริงเหรอวะไททันอามินเหรอ จริงๆเหรอ จริงเหรอวะ เฮ้ยกูเพิ่งดูถึงซีซั่น2เองนะครับนะโอ้โหจริงเหรออามินเป็นไททัน60 เมตรจริงเหรอ ใช่เหรอวะคือแม่งโคตร spoil กูเลยเนี่ยคือแม่งเอ้ยนะครับมาเล่นเกมนี้มันโดน spoil ด้วยนะครับนะ ดูดิ อามินนะครับมันเขียนว่าอามินนะ เอาแล้วต่อมาไอ้ข่อยนะครับไอ้ข่อยบอกแฮ่ฉันจะร่องเรืออันนี้เป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำเตี้ยบางที ไม่โดนเผาทั้งเป็นเลยนะครับเป็นลาวานะครับนะดูผิดนะครับดูยังไงวะดูน้ำเป็นลาวาได้ยังไงวะ <laughs> แล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับเราจะลองเผา ไอฉลามยักษ์ดูนะครับดูสิโอ้ยไอฉลามยักษ์นะครับโอ้ยดูโดนเผาแล้วโดนเผาแล้วนะครับนะแต่มันยังใช้ได้อยู่นะปกตินะครับนะอ้าปากใช้ได้ปกตินะครับนะดูดิงับงับงับ
อย่างนี้ไม่ต้องเจอกับซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนบอกฉันบินอยู่อย่างนี้ฉันโดนเผาแล้วฉันก็ฮิวตัวเองได้นี่จะต่อยหน้าไปดิโหฉลามบอกมาให้กูแดกซะโดยดีซะว้านะครับนะฉลามบอกงับงับโอ้โหมันกลายเป็นฉลามนรกเลยนะเนี่ยนะครับจากฉลามใต้น้ำนะครับมาอยู่นี่คือโอ้โหกลายเป็นฉลามนรกไปแล้วนะครับจับไปกินใต้ ท้องนรกลึกนะครับนะโอ้โหดู นะครับนะอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับโคตรเจ๋งเลยนะฮะ เราจบกันไปที่เราจะทำลายหลักฐานด้วยระเบิดนิวเคลียร์นะครับนะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับนะจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุตู้